เป็นการรีวิวที่ อันนี้คือข้าวนะคะ อันนี้คือน้ำพริกที่สั่งมา ไม่ใช่แค่ชิมไปแล้วนะคะ กินไปแล้วด้วย ดูสิ หมดไปอย่างละครึ่งแล้วนะ แค่2 วันเองนะคะนะ เป็นการรีวิวที่ลูกทุ่งมากเลยนะคะ ลูกทุ่งจริงๆ เดี๋ยวขวัญจะชิมกับอันนี้ก่อนนะ จะชิมกับ น้ำพริกโอ้ยกับแตงกวาก่อนนะ
Noor, see very beautiful.
Yes. โอ้ย coming coming.
Video.
เดี๋ยว ให้ดูเป็ด มาค่ะ มาต่อกัน เอาอีกคำหนึ่งเมื่อกี้กินเผ็ดนะ
เป็ดเล่นน้ำ
โอ้ย มือล้วงไม่ถึงละ
Where is on it?
ขอจานนึง อร่อยอ่ะ ยันดาตุ้มใจ มา แล้วเราก็มาไทย <laughs> มาชิมกับข้าวกัน try ยันดา อันนี้คืออันที่ไม่เผ็ดนะ กินอันที่ไม่เผ็ดก่อน <laughs> ไม่ต้องคลุกมันแล้ว อย่างนี้เลย คำใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ อุ้ย พอเดี๋ยวเศร้ากินหอดบ้านพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันเด้อ ผู้ใดก็จะ แตงกวาเตรียมมาด้วยนะ อันนี้คือที่ไม่เผ็ดนะคะ อร่อยเหมือนกัน แล้วก็มาชิมมันที่เผ็ดอุ้ยบังตักมา ข้าเจ้าก็สิมา เอ้าอีนางนี่มันเป็นบ้าหยัง มันนางสดเขายุ่น <laughs> จิ้มเบิ่งอ่ะเบิ่งพี่น้อง มาแซ่บค่ะ เป็นการรีวิวที่ลูกทุ่งมาก ได้อรรถรสมาก อีกจะข้ามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันจะกินข้าวแลงบ่ได้ มากำลังมา สวัสดี เอาไว้มาป่ะนี่ มาอีกจะค่ำ ก่อนสิเศร้า เดี๋ยวมันจะกินข้าวแลงบ่ได้พี่น้อง เอาบ่ได้เว้าเล่นดิคันซ่าบ่ได้ไปกินข้าวแลงนี่ว้าย อีนางซัดหมดเลยนะเนี่ย มา แตง น้องจะเอาให้น้องสาวบังกินเนาะ กันนะ
Yes.
ตุ้มทรายกันหรอ
Channa? No, without
No, not spicy.
chili.
Not spicy, okay? Then you say, oh, wait, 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 wait. Wait, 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 8 minutes. Okay. ไปสิ อุ้มได้
बहुत होता है।
อร่อยใช่ไหม <laughs> บอกแล้วว่าเสีย พาคนปากีมาซิมบักเป็นแจ่วอันแจ่ว บักพริก เผาบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย เอาสิเซาก็เซาบ่ได้บัดนี้ คนก็เบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่สนใจค่ะกินอย่างเดียว อันนี้คือซิมซื่อๆเด้อค่ะกินอีหลีนี่เบิดแล้วเด้อค่ะ พอแล้วพอแล้วพี่น้อง คนยังมาเขาเจ้าก็เหลียวเบิ่ง บ่เซาเป็นดอกพี่น้องเอ้ยเนี่ย กินอยู่เนี่ย ลมก็ลมเด้อนี่บ่แม่นบ่ลม เดี๋ยวว่าแล้วก็อีกจักคำก่อน บักแตงมันยังอะนะพี่น้อง เสียดาย อันนี้เป็นน้ำพริกเผานะจ๊ะของป้าตุ่นนะ ที่อยู่กาลาจีนะจ๊ะเนาะ ซึ่งนะคะขวัญสั่งซื้อนะคะกระปุกละ500นะ2กระปุกก็1,000นะคะ รวมทั้งค่าส่ง450รูปีนะคะก็2กระปุก1,000ก็รวมค่าส่งเป็น1,450รูปีนะคะนะสำหรับใครที่อยากจะสั่งก็ เดี๋ยวขวัญจะแปะFacebook ลิงก์ของป้าตุ่นไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ ขวัญจะติชมนะคะก็คือ อันนี้เป็นที่ไม่เผ็ดเนาะขวัญกินมาแล้วแบบคือหมดไปครึ่งนึงแล้วอ่ะอันที่ไม่เผ็ดก็คืออร่อยเหมือนกันนะคะ นะถ้าใครชอบแบบไม่เผ็ดก็สั่งได้นะคะแต่เนี่ย แบบนี้นะคะนะป้าจะใส่เป็นกระปุกแบบนี้นะคะนะไอ้ที่เผ็ดรสเผ็ดก็เหมือนกันอันนี้คือเผ็ดนะคะสำหรับขวัญแล้วเนี่ย คือ ไม่มีความรู้สึกแบบเผ็ดนะคะคือรสชาติกำลังดีนะคะแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ชอบทานเผ็ดก็ สั่งแบบไม่เผ็ดก็ได้นะคะแต่คือขวัญทั้งสองเนี่ย คือไม่ได้มีความรู้สึกเผ็ดอะไรขนาดนั้นนะคะคือเผ็ดธรรมดามากนะคะสำหรับขวัญเพราะว่าขวัญเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วนะคะ นะถ้าใครชอบก็ไปสั่งซื้อได้นะคะเดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์
Your husband is.
Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ไปแล้วนะคะ